จริงๆ วันนี้มันก็เป็นวันที่ 3 แล้ว มันไม่ใช่ว่าหญิงไม่อยากเล่า หรือไม่อยากคุย หรือไม่อยากตอบใครนะ เอาจริงๆ หญิงยังไม่พร้อมที่จะพูดให้ฟัง ทุกคนอาจจะมองว่ามันไม่ได้เยอะ ไม่ได้เรื่องใหญ่ แต่จริงๆ แล้วหญิงรอดมาได้นี่คือเป็นบุญมากจริงๆ เพราะครั้งนี้เป็นการเกิดอุบัติเหตุครั้งใหญ่ของหญิงเลย ก็คือตอนชนไม่รู้หรอกว่าเสามันหัก แต่พอมารู้อีกทีก็คือเสามันหัก แต่เราไม่ได้เป็นอะไรเลย จริงๆ หญิงก็คิดว่าหญิงโชคดีมาก แต่รถเรามันเป็นแทน มันเสียใจนะ เพราะเราก็รักรถเราเหมือนกัน ที่ไม่ตอบ ไม่ได้รับสายใครก็ขอโทษด้วยนะคะ แต่ก็ขอบคุณที่ส่งกำลังใจให้ หญิงนอนไม่หลับเลย มันจุกอยู่เลยอะ มันคิดเห็นภาพมันหลายๆ อย่าง แล้ววันนี้น้องก็ต้องขึ้นรถสไลด์ไปเคลมแล้ว น่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหลายวันเลย กลับมาจะได้หล่อๆ เนาะ มันพูดไม่ออกอะ ต้องไปเสริมหล่อหน่อยแล้ว แล้วรีบกลับมานะลูก คิดถึง